ศูนย์การเรียนรู้สำหรับครอบครัว พิพิธภัณฑ์เด็ก กรุงเทพมหานครแห่งที่สอง ทุ่งครุสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ๆจะพาน้องๆมาทำการ์ดบอกรักคุณแม่กันค่ะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า ขอบคุณที่รักกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้น เราไปทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าดอกไม้สีสวยๆที่อยู่บนการ์ดนั้น มีวิธีการทำอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ โครมาโทกราฟีเป็นเทคนิคการแยกสาร ซึ่งนิยมใช้แยกสารเนื้อเดียวที่ผสมกันอยู่ในปริมาณน้อยออกจากกัน เพื่อให้ได้สารบริสุทธิ์ โดยอาศัยสมบัติในการละลายของสารในตัวทำละลาย และสมบัติของตัวดูดซับ โดยที่สารแต่ละชนิดมีความสามารถในการละลาย และถูกดูดซับด้วยตัวดูดซับต่างกัน สารที่ละลายในตัวทำละลายได้ดี และถูกดูดซับด้วยตัวดูดซับได้น้อย จะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่า สารที่ละลายในตัวทำละลายได้ไม่ดี และถูกดูดซับด้วยตัวดูดซับได้มาก จะเคลื่อนที่ได้ใกล้กว่า สารที่แยกโดยวิธีนี้มักเป็นสารมีสี เช่น สีย้อม สีผสมอาหาร น้ำหมึก เป็นต้น อีกทั้งยังใช้แยกสารที่ไม่มีสีได้อีกด้วย เช่น สารละลายกรดอะมิโน สารละลายน้ำตาลหลายชนิดที่ผสมกัน กิจกรรมขอบคุณที่รักกัน ได้นำเทคนิคโครมาโทกราฟีนำมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นดอกไม้สวยๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ กระดาษหน้าปกสีขนาด เอ ห้า กรรไกร โบ ภาพการ์ตูน กาวลาเท็กซ์ กระดาษทิชชู่ สีเมจิก สีไม้ วิธีทำ นำกระดาษทิชชู่มาตัดเป็นวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง เก้า เซนติเมตร ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นค่ะ ตัดกระดาษทิชชู่ส่วนหนึ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้ง เจ็ด ชิ้น ดังภาพ จากนั้นแต้มจุดสีเมจิกให้ทั่วตามจินตนาการ พับกระดาษทิชชู่สามทบแล้วตัดมุมให้โค้ง เพื่อทำเป็นกลีบดอกทั้งเจ็ดกลีบค่ะนำกลีบที่ตัดแล้วจุ่มน้ำ โดยให้ฝั่งปลายแหลมจุ่มน้ำเพียงเล็กน้อย คลี่กระดาษออกแล้วนำไปผึ่งให้แห้งค่ะ เลือกภาพการ์ตูนเกี่ยวกับวันแม่ที่น้องๆชอบมาตกแต่งให้สวยงาม พับกระดาษสีขนาด เอ ห้า ครึ่งแผ่น นำภาพการ์ตูนมาแปะที่หน้าปกการ์ด แล้วติดโบตามจินตนาการค่ะ นำกลีบดอกไม้ที่แห้งมาทากาวติดด้านข้างให้เป็นลักษณะดอกไม้บานทั้งเจ็ดกลีบจากนั้นพับกลีบดอกไม้ให้ประกบกันเป็นลักษณะครึ่งวงกลมค่ะ นำกลีบที่หนึ่งทากาวที่มุมด้านล่างกลีบ นำกลีบที่สองและสามมาติดเป็นแนวตั้งบริเวณที่ทากาวไว้ โดยให้ด้านที่เป็นปลายกลีบดอกหันออกด้านข้างค่ะ ทากาวที่กลีบที่หนึ่งด้านบน นำกลีบที่สี่ติดบริเวณที่ทากาวไว้ โดยให้ด้านที่เป็นปลายกลีบดอกหันออกด้านบนค่ะ ทากาวที่กลีบที่สี่ที่มุมด้านล่างกลีบ นำกลีบที่ห้าและหกมาติดเป็นแนวตั้งบริเวณที่ทากาวไว้ โดยให้ด้านที่เป็นปลายกลีบดอกหันออกด้านข้างค่ะ ทากาวที่กลีบที่สี่ด้านบน นำกลีบที่เจ็ดติดบริเวณที่ทากาวไว้ โดยให้ด้านที่เป็นปลายกลีบดอกหันออกด้านบนค่ะ นำดอกไม้ที่ได้มาวางบนกระดาษ เอ ห้า ที่พับไว้ที่ฝั่งด้านขวา ทากาวที่ฝั่งด้านซ้ายแล้วปิดกระดาษฝั่งด้านซ้ายทับดอกไม้ จากนั้นทากาวฝั่งด้านขวา ปิดกระดาษฝั่งด้านขวาทับดอกไม้ค่ะ กางการ์ดออกมาแล้วตกแต่งเขียนความรู้สึกถึงคุณแม่ ตามจินตนาการของน้องๆได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้การ์ดที่มีดอกไม้สวยๆไว้ไปบอกรักคุณแม่แล้วนะคะ ในครั้งหน้าพี่ๆจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากอีกนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ พิพิธภัณฑ์เด็ก กรุงเทพมหานครแห่งที่สอง ทุ่งครุด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ